มาดูค่าจัดฟันลูกนะคะ ฮานะจังจัดฟันเด็กนะคะ ฮานะจังตอนนี้อายุแปดขวบไปจัดฟันแล้วค่ะ ค่าจัดฟันก็ จ่ายมาเรียบร้อยแล้วสามสิบสามใบ สามแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยเยนนะสามสิบสามใบห้าสิ่ง สามสิบสามใบก็ประมาณ ประมาณแปดเก้าหมื่นอ่ะเออประมาณนั้นขึ้นอยู่กับเรทเงินนะคะ ประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่นโอ้โหเกือบแสนนะคะ อันนี้คือ คือค่าที่เราต้องจ่าย จ่ายงวดแรกอะแต่ตรงเนี้ยเราก็ผ่อนจ่ายได้นะคะแต่ว่า มันยุ่งยากวุ่นวายไงก็คือจ่ายจ่ายไปเลยจ่ายงวดเดียวไปเลย แล้วก็มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ ต้องจ่ายรายเดือนเวลาเราไปหาหมอ คือต้องไปหาหมอทุกเดือนอยู่แล้วอะ ประมาณครั้งละห้าพันเยนอ่าห้าสิบสองเป็นหกสิบปีหนึ่งก็หกหกหกหมื่นเยนหกใบ ระยะเวลาในการจัดฟันนี่ประมาณห้าปีนะคะ ห้าปี ห้า หกห้าสามสิบ ห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหกห้าสามสิบ ก็คือค่าที่เราไปหาหมอหาหมอทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยถ้าระยะเวลาห้าปีก็สามสิบใบใช่ไหม สามแสน สามแสนเยน แล้วก็ค่าเนี่ยที่เราจ่ายงวดแรกเนี่ยเออค่าทำโครงค่าค่าทำเอ่อที่ดัดฟันค่าอะไรเนี่ย ก็คือ สามสิบสามใบโอ้ถ้ารวมแล้วมันก็ประมาณ หกสิบกับเจ็ดสิบใบนะคะอืม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดหก หกสามสิบแปดเออก็เป็นแสนแสนกว่าเกือบสองแสนนะ <laughs> โอ้ ประมาณประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทอ่ะเออ เออนะ อันนั้นนะคะคือจัดฟันเด็ก จัดทั้งปากนะคะของฮานาจัง ก็เราคิดคร่าวๆนะห้าปีระยะเวลาห้าปีที่เราจะไปจัดแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยคืองวดแรกเนี่ยก็คือสามสิบสามใบใช่ไหม สามแสนสามหมื่น แล้วก็ไปทุกครั้งอะทุกเดือนอะครั้งละห้าพันเยนมันก็ประมาณ ปีนึงก็หกใบ หกห้าสามสิบก็สามสิบใบเออก็ ประมาณหกสิบหกสิบสามใบ อืมหกสามสิบแปดประมาณนั้นอะแสนเจ็ดแสนแปด แสนเจ็ดหมื่นแสนแปดหมื่นบาทเออค่าจัดฟันเด็กนะ โอ้โหแพงมาก แพงอ่ะแต่ว่าทำไมเราต้องจัดก็เพราะว่าฟันลูกเรามัน มันมันมันไม่ดีมันไม่สวยมันเรียงมันคือมันมันต้องจัดอ่ะ ไม่ใช่เพื่อความไม่ใช่เพื่อความ สวยงามนะแต่มันคือเพื่อ จัดให้มันเข้าที่เพราะมันจะมีปัญหาในอนาคตเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องฟัน มาตลอดเรามีปัญหาเรื่องฟันมาตลอดก็เลย ดูสิฟันของนางมัน มันห่างแล้วก็มัน คือตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันอาจจะขึ้นได้แต่ตรงเนี้ยฟันมันขึ้นไม่ได้ มัน มันมันมีช่องว่างน้อยจนจนเกินไปแล้วพอฟันมันขึ้นไม่ได้ มันก็มีปัญหาสิเขาเนี้ยเพราะว่าฟันล่างตรงเนี้ย มันก็จะเวลาเราเคี้ยวข้าวเนี่ยมันจะสบกันไม่ไม่ไม่พอดีอ่ะเออมันก็จะมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันในอนาคตนะคะเราก็เลยต้องจัด คือจริงๆแล้วอ่ะฟันเนี่ยตอนเราเอ็กซเรย์เนี่ยนะคะตรงเนี้ย ฟันเนี่ยมันรอขึ้นอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแต่ว่า พอมันขึ้นไม่ได้มันก็จะมันก็จะเป็นปัญหาไงเออมันมันเรียงตัวไม่สวยอ่ะ นะก็เลยต้องจัดคือถ้าเราจัดตอนเป็นเด็กเนี่ยมันจะถูกกว่าเราไปจัดตอนโตว่างั้น เออแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ ก็พอๆกันนั่นแหละเออ แต่ว่าจัดตอนเป็นเด็กมันก็จะง่ายกว่าตอนไปจัดตอนโตไง เออก็เลยรีบจัดเลยแล้วกัน นะ เนี่ยเอามาให้ดูนะคะการจัดฟันจัดฟันของผู้ใหญ่เนี่ยก็ นะคะเจ็ดสิบเอ็ดใบ เดี๋ยวนี้ เจ็ดแสนเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แพงมากเลยนะเจ็ดสิบเอ็ดใบอันนี้อันนี้ว่าถูกเลยนะ แล้วก็มีจัดเป็นแบบ จัดเฉพาะข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยสามสิบห้าใบ โอ้แพงมากเลยอ่ะ ก็เป็นเกือบแสนอะเออก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินนะคะ แล้วก็จัดข้างบนหรือข้างล่างใช่ไหมอันนี้คือจัดเฉพาะ อ่าจัดเป็นเฉพาะส่วนอะเออ มันก็จะแบ่งแยกออกมานะคะเอออันนี้ก็ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันเออหรือจัด จัดแค่ซี่เดียวอย่างเงี้ย สิบเอ็ดใบ
ママ、黄色い髪の毛あるよ。
อืมสิบเอ็ดใบก็ประมาณ สิบใบก็เกือบก็เกือบสามหมื่นนะคะสามหมื่นบาท <laughs> โอ้โหแพงมาก เออ เรายังไม่มีปัญญาจัดเลยเอออิจฉาคนที่อยู่เมืองไทยนะคะคนที่อยู่เมืองไทยนี่แบบโชคดีมากเลยก็จัดฟันราคาถูก การจัดฟันที่ญี่ปุ่นเนี่ยประกันสุขภาพใช้ไม่ได้นะคะเราต้อง จ่ายเงินของเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างเด็กเนี่ยถึงแม้จะมี บัตรสวัสดิการของเด็กหรืออะไรที่มันที่มันจะช่วยในการลดราคาได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ มันใช้ไม่ได้เลยนะคะใช้ไม่ได้เลยเราต้องจ่ายเองร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มเลยเออก็ นะก็ไม่รู้ว่า เอ่อมันน่าจะใช้ได้สักสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเราก็จ่ายประกันสุขภาพแพงเนาะอย่างน้อยก็ให้มันใช้ได้บ้างอะไรเงี้ยก็คือมันใช้ไม่ได้เลยอ่ะ เออเขามองว่าการจัดฟันมันเป็นการ มันไม่ใช่การป่วย เจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรที่ที่ผิดปกติที่จะต้องทำอะไรเงี้ย เออถึงแม้จะได้รับการ ได้รับการวินิจฉัยจากหมอว่าคุณมีความจำเป็นต้องจัดอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้นะประกันสุขภาพอ่ะเออนะก็ ก็ต้องทำใจนะ อืมแต่เราเรามีความจำเป็นต้องจัดเราก็ต้องจ่ายเงินของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้น คนญี่ปุ่นทำไมถึงฟันไม่สวยก็ต้องเข้าใจนั่นแหละว่ามัน มัน มันค่าจัดฟันมันแพงเขาก็เลยไม่จัดกัน เออฟันมันก็เลยไม่สวยอ่ะคนญี่ปุ่นนะฟันซ้อนฟันเกคือฮานาจังที่จำเป็นต้องจัดนี่ก็คือฟันฟันหน้าเนี่ย อ่าฟันซี่หนึ่งมันออกมาตรงๆนั่นแหละแต่อีกซี่หนึ่งอ่ะมัน มันมันมันเกมันซ้อนมันเกเข้าข้างในอ่ะมันไม่ตรงอ่ะเออเราก็เลยมีความจำเป็นต้องจัดไง เออมันแบบโอ้โหทั้งทั้งฟันห่าง ฟันเกฟันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเออก็ ก็เลยจำเป็นต้องจัดอะนะคะ ในการจัดฟันเนี่ยเขาก็จะให้ พ่อแม่พาลูกไปนะคะต้องไปทั้งสองคนเลยนะเพื่อจะช่วยกันตัดสินใจว่าจะแล้วก็ฟังคำอธิบายคือพ่อแม่จะต้องไปสองครั้งอ่า นะคะเขาก็จะมีการอธิบายแล้วก็มีการเซ็นชื่อมีอะไรของเขาแล้วก็มีถ่ายเอ็กซเรย์ฟัน แล้วก็ เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับของเหลวๆอ่ะที่เขาจะไปเอาเข้าไปในปากเข้าไปเอาไป ลอก พิมพ์รูปร่างของฟันอ่ะ มันคล้ายๆปูนปลาสเตอร์นะคะเขาก็จะเอาเข้าไปในปากเราเพื่อที่จะ พิมพ์ ลักษณะเพดานปากของเราฟันของเราอย่างเงี้ย แล้วพอมันแข็งตัวเขาก็จะเอาออกมา เพื่อที่จะเอาจะเอาไป เป็นเป็นเป็นแบบในการทำมันนะคะ ในการทำ ที่ครอบฟัน นะคะใช้เวลานานเหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็จะรอให้มันแข็งตัวหมอเขาก็จะใช้มือกดดูว่าเออมันแข็งหรือยังมันแข็งหรือยังเนี่ย เวลาเขาเขาก็จะเอาเอารูปเอาที่เขาแบบที่เขาพิมพ์เนี่ย ไปทำไปทำ ที่ที่จะมาครอบฟันเด็กไง เออมันเป็นภาษาของหมอไม่รู้มันแปลว่าอะไรพูดว่าอะไรนะ นะ เนี่ยค่ะหมอเขาก็จะทำอย่างเงี้ยอุ้ยใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่ามันจะแข็ง พอแข็งเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปทำขั้นตอนของเขาอะนะส่วนเราก็ เขาก็จะนัดเราไปทีหลัง อืมกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ก็นัดไปสามครั้งนะคะนัดไปประมาณสามครั้ง เออต้องไปทั้งพ่อทั้งแม่เพราะว่าต้องช่วยกันตัดสินใจว่า อะไรยังไงแล้วก็ไปฟังคำอธิบายที่หมอเขาจะอธิบายให้เราฟังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เออคนที่เกิดมาแล้วฟันสวยนี่มีบุญวาสนาจริงๆนะคือการดัดฟันนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โหยุ่งยากแล้วน่าสงสารเด็กอะ่ะ เออ เราเราเราก็อยากจะจัดแต่ไม่มีปัญญาจัดนะเออพอลูกฟันไม่สวยฟันนน่าจะมีปัญหาแน่ๆเลยโตขึ้นเนี่ยฟันรูปร่างแบบเนี้ย ก็เลยต้อง ก็เลยต้องจัดนะเออป้าก็ ก็จ่ายตังค์เยอะค่ะแต่เขาก็นะเขาอยากจะให้ลูก มีฟันที่ดีๆหน่อยอ่ะเออจะได้ไม่มีปัญหาเหมือนเขาอะไรเงี้ย เออเนี่ยค่ะหมอเขาก็พิมพ์ไปละพิมพ์ลายไปแล้ว <laughs> ลายฟัน <laughs> นะวันวันเนี้ยขั้นตอนนี้มันก็จะเสร็จกันเขาจะนัดมาใส่มาใส่ที่ครอบฟันอีกทีนึงใน อาทิตย์ต่อมานะ ก็ ใช้เวลานะกว่าจะ กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรกว่าจะโอ้โหฟันแล้วฟันเด็กอ่ะมันขึ้นมันขึ้นยังไม่ครบไงเขาก็จะปรับไปเรื่อยๆปรับปรับปรับไปเรื่อยๆกว่าจนกว่าฟันแท้มันจะขึ้นครบอ่ะ ก็ถึงใช้เวลาการจัดฟันนานมากเลยอ่ะเออห้าปี จัดจนลืมอ่ะจัดจนโตอ่ะ เออนะ ก็โดยปกติเด็กญี่ปุ่นเขาจะไปหาหมอทุกสามเดือนอยู่แล้วนะไปหาหมอฟันทุกสามเดือนอยู่แล้วมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำอยู่แล้วอืม เรามาจัดฟันด้วยก็เลยไปหาหมอเพิ่มอีก อีกก็คือเป็นอันนี้เดือนละครั้ง แต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรยังไงก็อาจจะต้องไปพบหมอต่างหากนะ เดี๋ยวพูดถึงหมอจัดฟันนิดนึงนะคะ หมอฟันทั่วไปกับหมอจัดฟันจะจะแตกต่างกันนะคะ คือถ้าแถวโทกาเนะแถวเนี้ย ก็จะมีคลินิกหมอหมอฟันทั่วไปอ่ะเออมีเต็มไปหมดแหละเออในเมืองเล็กๆเนี่ยมีหมอฟันเยอะ แต่ว่าคลินิกหมอจัดฟันไม่เคยเห็นนะคะ หมอจัดฟันเนี่ยเขาอาจจะไม่มีคลินิกของเขาเองเลยก็ได้นะคะเขาอาจจะไป ไปทำงานให้กับคลินิก สักสามสี่ที่อะไรเงี้ย อ่าก็ อาทิตย์หนึ่งอาจจะไปคลินิกตรงนี้สองวันคลินิกตรงนี้วันหนึ่งคลินิกตรงนี้สองวันหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ หมอจัดฟันเนี่ย เขาด้วยความที่ค่าค่าจัดฟันมันแพง ลูกค้าก็อาจจะไม่เยอะ เออเขาก็จะไม่เปิดคลินิกเพื่อที่จะมาทำการจัดฟันอย่างเดียวเนี้ยอาจจะไม่อาจจะไม่ทำนะคะแถวนี้ไม่เคยเห็นเลยไม่ไม่เห็นผ่านตาไม่เห็นมีป้าย ติดประกาศเลยไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยแบบคลินิกหมอฟันก็จะเห็นป้ายติดประกาศว่าจัดฟันเท่านั้นเท่านี้หลักหมื่นหลักอะไรอย่างเงี้ยสามหมื่นสองหมื่นก็อาจจะมีนะคะแต่แถวบ้านเนี่ยไม่มีนะคะ หมอจัดฟันเงินเดือนสูงนะเงินเดือนแพง อ่าต้องไปเรียนเป็นหมอจัดฟันต่างหาก อันนี้พ่อกับแม่ก็ต้องมา <laughs> นะ เออจัดฟันที่ญี่ปุ่นนี่แพงมากเลยอ่ะเออประกันสุขภาพอะไรใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อืม ดูอุปกรณ์สิ ไม่ใช่อุปกรณ์ช่างนะไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ทำเล็บนะนี่อุปกรณ์ทำฟันนะ <laughs> เนี่ยค่ะหมอเขาก็ใส่ให้ เอ่อวิธีการใส่การถอดเนี่ยกว่ากว่าเขาจะใส่ให้เราเนี่ยวันที่ไปใส่นี่ก็คือเขาก็แก้แล้วแก้อีกนะให้มันเข้ากับฟันจริงๆของเด็กอ่ะมันจะมีโครงลวดของมันอ่ะ อ่า ก็แก้แล้วแก้อีกกว่าจะใส่ได้ก็แก้ ใส่แล้วก็ถอดใส่แล้วก็ถอดแก้ อันนี้ก็คือให้เขาสาธิตให้เราดูวิธีใส่ มันก็จะไปเกี่ยวอยู่กับฟันสองข้างอ่ะฟันฟัน ฟันด้านข้างอ่ะสองข้างมันจะมันจะมีเหล็กไปเกี่ยวตรงนั้นอ่ะตัวที่มันจะดัดฟันอ่ะ พอใส่แล้วมันก็จะติดกับเพดานข้างบนของเรา
ここに指をかけて外してください。
指かけて、あ、はい、リハススですね。ああ、
はい。
はい。
ちょっと戻しますね。今、真ん中の線がこの歯と歯、一番真ん中の歯の後ろに来るようになってまして、
はい。
バネは一番奥の歯のいっこ手前に
はい。
かかってます。
はい。
はい。
あ
オンされる場合は、その時はお外しください。
あ、はい。
外しますね。起こしますね。
คือเขาจะใส่ ใส่ข้างบนก่อน แล้วพอใส่ไปสักพักหนึ่งพอชินเสร็จแล้วเขาก็จะมาใส่ข้างล่างให้เรานะ เออมันเราจัดทั้งปากไงข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เออก็เนี่ยค่ะ เอาเอาเอาภาพมาให้ดูกันว่ามันประมาณนี้นะ ให้มาดูคร่าวๆก่อน แต่ก็จะทำทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเอ่อพอใส่ฟันข้างล่างแล้วมีอะไรยังไงมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ย จัดฟันเด็กมันเป็นอย่างนี้นะ หมอเขาก็ให้กล่องใส่ที่ดัดฟันเรามาด้วยนะคะ เป็นเคสสีชมพูน่ารักนะคะ เวลาเราถอดออกเนี่ย ก็เอาที่ดัดฟันของเราใส่ในเคส
両手でやって。
อย่างเงี้ย อันนี้มาที่รถละ ก็
やってみな。
ให้นางใส่ นะ
はめる。
ก็ใส่
全然。
หัดใส่ไง ไม่ไม่ชิน เออ ใส่ใส่แล้วก็ถอด
やってみな。
ถอดแล้วก็ใส่
วันนี้มาใส่ที่จัดฟันนะ
อืม ก็ต้อง
ใส่
ต้องให้ ให้ใส่เองอะ
そう
เห็นไหม <laughs> มันคล้ายๆฟันปลอมเนาะ <laughs> แต่มันไม่ใช่นะ
全然つかない。
มันจะไปดัน มันจะไป เอ่อ ดันฟันของเราให้มัน ให้มัน
もっと
น่ะเห็นไหม
後ろに
ก็เอาไปเกี่ยวกับฟันข้างๆสองข้างอ่ะ
入れるんだよ。自分の。
มันจะไปดัดฟัน ให้มันให้มันเรียงตัวดีๆอ่ะเออนะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ชินไงเพิ่งไปใส่มา อันนี้ก็กลับแล้วค่ะ แต่ว่าเวลาเราเนี่ยใส่ใส่ที่ดัดฟันเนี่ยฮะเวลาไปเล่นกีฬาไปเรียนว่ายน้ำหรือว่าไปวิ่งอะไรกิจกรรมที่มันจะต้องเอ่อ ใช้กำลังหรือว่าทำอะไร ที่มันหนักๆหน่อยให้ถอดออกนะถอดใส่เคสเก็บไว้ เอ่อพอทำเสร็จแล้วว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่ใหม่ เออตอนนอนก็ต้องใส่ด้วยนะ เอ่อถอดเฉพาะช่วงเอ่อไปเล่นกีฬาหรือว่า เอ่อ ถอดแปรงฟันทำความสะอาดก็ต้องมีที่ ที่มีสเปรย์ฉีดฆ่าเชื้อด้วยนะคะ อืมของฟันโดยของฟันโดยเฉพาะน่ะ ตรงนี้คือธนาคารนะคะ อันที่ที่เป็นแผงดำๆนี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ คือไม่จำเป็นต้องติดบนหลังคาก็ได้นะคะ ติดติดผนังก็ได้นะ
奥の歯まである。
あ、そうなの。はめた？
あ、
あ、あ、すごい。
あのさ、喋りづらい。
慣れるまでが大変なの。食べるときもそのまま食べるんだよ。นางกลับมาถึงบ้านนางก็มาหัดใส่นะคะ นางว่ามันพูดพูดไม่ค่อยชัด พูดยากไงเด็กก็จะพูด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 ลำบากอะแล้วก็กินลำบากด้วยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ การดัดฟันมันก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ